รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ธรรมา นุภาวะ ปาลิโต จารามิ ชินะปัญชเร
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพค่ะนี่คือรายการส่องธรรมและดิฉันรัตมณีกังวานไกลค่ะต้อนรับท่านผู้ชมสู่วันเสาร์วันหยุดวันที่ท่านผู้ชมนั้นจะได้มีโอกาสใช้วันหยุดอย่างมีคุณค่าสำหรับชาวพุทธทุกคนเดินทางไปตามวัดต่างๆกับเราค่ะ
ขอเจริญพร ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ที่การชมรายการ ส่องธรรมอยู่เช้า ของวันเสาร์ ที่ 8 เมษายน อีก 5 วัน ก็จะถึงวันมหาสงกรานต์ มหาสงกรานต์ก็เป็นวันอะไร เป็นวันเถลิงศก จากปีขาน เรียกว่าปีเสือ ผ่านไปก็จะเข้ามาปีเถาะเป็นปีกระต่ายทอง ท่านทั้งหลาย วันปีใหม่ของไทยเรา เรียกวันมหาสงกรานต์เป็นวันเถลิงศกเนี่ย เราต้องการอะไร ความเป็นสิริมงคล กับชีวิต สิริมงคลกับชีวิตก็ต้องทำอะไร ทำคุณงามความดีทำความดีด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ และในปีนี้ท่านทั้งหลาย เป็นปีเถาะปีกระต่าย เป็นปีพระราชสมภพ ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พระผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ครบรอบ8 รอบของพระองค์ท่าน พระชนมพรรษาของพระองค์ท่าน จะ 96 พรรษา อนุสรณ์สถานแห่งความจงรักภักดีที่ตั้งใจทำ โดยประสบนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่าตลอดถึงสมชีพราหมณ์ร่วมกันสละปัจจัยบ้างบ้างน้อยบ้าง ทำให้อนุสรณ์สถานหอปราสาทสุรจิตภวิพโล เกิดขึ้นที่ พุทธยานมาฆบูชาสอน ซึ่งตั้งที่ตำบลสิกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกเนี่ย ครั้งหนึ่งในชีวิตท่าน ให้มาสงกรานต์ที่จะมีงาน 13-17 เมษายนนี้ จะมีความประสงค์อย่างยิ่งว่าท่านทั้งหลายเนี่ยมีโอกาสได้เข้าไป กราบถวายบังคมและขอพร ความเป็นกุศลสดับปกรณ์ทอดผ้ามหาบังสุกุลถวายแก่พระองค์ท่าน เสียออกซึ่งความจงรักภักดีต่อพระองค์ท่าน แม้แต่พระองค์ท่านจะดับขันธ์สู่คาลัย แต่ความทรงจำของชาวไทยทุกหมู่เหล่า ก็ยังอยู่ในหัวใจ ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระผู้ทรงคุณประเสริฐ อาตภาพได้ สร้างพระรูปท่านขณะทรงผนวด ปิดทอง 100% สวยงามท่านทั้งหลาย ครั้งหนึ่งในชีวิตในช่วงสงกรานต์นี้ 13 เมษายนถึง 17 เมษายนเนี่ย ท่านต้องหาเวลา ไปให้ได้ ไปถวายราชการะ เพื่อเป็นมงคลแก่ชีวิต นั่นเอง มงคลจะเกิดขึ้นต้องศึกษาในมงคล 38 ประการในข้อที่ว่าปูชาจะปูชยานัง เอตัมมังคลมุตตมัง การบูชาบุคคลที่ควรบูชาเป็นมงคลอย่างยิ่งแก่ชีวิต บุคคลที่ควรบูชาทางพุทธศาสนาท่านยกย่องไว้สี่บุคคลด้วยกัน 1. องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า 2. พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 3. บิดามารดาและ 4 ครูอาจารย์ เพราะฉะนั้นสรุปความแล้วว่า 13 ถึง 17 เมษายน งานมหาสงกรานต์พระญาติมาฆบูชานุสรณ์ ตำบลสกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกขอเชิญเจ้าพ่อท่านทั้งหลายไปร่วมงานโดยพร้อมเพรียงกันขอเจริญพร
วันที่ 13 ถึง 17 เมษายน 2566 นี้ ขอเชิญท่านสาธุชน ร่วมงานเทศกาลมหาสงกรานต์ ณ พุทธอุทยานมาฆบูชาอนุสรณ์ ตำบลสาริกา อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก เชิญไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ปิดทองสรงน้ำพระพุทธรูป พระธาตุ12 ราศีประจำปีเกิด พระประจำวัน น้อมนำความเป็นสิริมงคลสู่ชีวิต ต้อนรับศักราชใหม่ในเทศกาลมหาสงกรานต์ วันที่ 13 ถึง 17 เมษายน 2566 ณ พุทธอุทยานมาฆบูชาอนุสรณ์ ตำบลสาริกา อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก โดยพร้อมเพรียงกัน
ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการส่องธรรมค่ะ และขอบพระคุณสำหรับเสื้อผ้าจากร้านสุพยลักษณ์นะคะ เราจะพบกันใหม่นะคะในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ